สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้สอเกษตรวันหยุดวิเคราะห์ราคาสินค้าเกษตรนะครับ พามาดูในส่วนของแนวโน้มราคาข้าวในช่วง เดือนพฤศจิกาถึงธันวาหกเจ็ดนะครับ แนวโน้มจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ข้าวนาปีเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวนะครับเริ่มจะที่จะมีข้าวออกสู่ท้องตลาดเยอะนะครับ ก็ส่งผลทำให้ช่วงนี้ ราคามีแนวโน้มจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลอัปเดตล่าสุดกันนะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดนะครับช่วงนี้ในส่วนของราคาข้าว เริ่มที่จะมีการถอยลงมานะครับ อาจจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องสองปัจจัยหลักๆก็คือปัจจัยแรกก็คือในเรื่องของช่วง เป็น high season ของข้าวนะครับที่ออกเยอะในช่วงนี้ข้าวนาปีนะครับทำให้ราคาถอยลงนะครับตาม demand supply ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องการส่งออกนะครับที่ทางอินเดียกลับมามีมาตรการในการส่งออกข้าวเหมือนเดิมนะครับทำให้ ในส่วนของตลาดข้าว ที่ส่งออกมีปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าดูในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับจะเห็นนะครับตรงนี้เป็นสเกลที่ทาง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรทำสเกลไว้น่าสนใจนะครับในส่วนของราคาข้าวนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า บาทต่อตันนะครับ พอช่วงเดือนตุลาคมนะครับราคาเริ่มถอยลงมาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อตัน แล้วก็หลังจากนั้นต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยหก นะครับ เก้าพันสี่ร้อยหก บาทต่อตันแล้วก็ล่าสุดนะครับ ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับถอยลงมาอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทต่อตันนะครับ จะเห็นเทรนนะครับท่านผู้ชมก็คือเทรนถอยลงนะครับนั่นหมายความว่าในช่วงพฤศจิกาถึงธันวาราคาอาจจะหลุด เก้าพัน บาทต่อตันนะครับตรงนี้เป็นภาพรวมทั่วประเทศนะครับข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับที่ได้จัดทำข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของข้อมูลจากกรมการค้าภายในนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ให้เห็นในช่วงกลางเดือนตุลาแล้วก็ต้นเดือนพฤศจิกาแล้วก็กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาต้นเดือน กลางเดือนตุลาคมนะครับข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันนะครับพอช่วง ต้นพฤศจิกาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับราคาสูงสุดเริ่มถอยลงนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนราคาก็ยังคงที่นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันนะครับ ตรงนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทในช่วงต้นในช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็คือไม่มีนะครับไม่มีออกข้าวเปลือกเจ้านะครับช่วง กลางเดือนตุลาคมอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทต่อตันนะครับ ตอนนี้ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนราคาถอยลงมา แปดพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็กลางเดือน พฤศจิกาก็อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตันนะครับในช่วงกลางเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ พอช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนราคาเริ่มถอยลงมานะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันนะครับ ตรงนี้ถือว่าราคาเริ่มถอยลงนะครับ เป็นเทรนถอยลงนะครับในช่วงพฤศจิกาธันวาเพราะฉะนั้นในช่วงที่ข้าวออกเยอะๆอาจจะถอยลงอีกได้นะครับ ข้าวเปลือกเมล็ดยาวนะครับข้าวเปลือกเหนียวนะครับเมล็ดยาว หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตันนะครับในช่วงวันที่ สิบห้า ตุลาคม วันที่หนึ่งพฤศจิกายนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะครับราคาถอยลงนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ กลางเดือนนี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท เทรนจะชัดเจนนะครับท่านผู้ชมก็คือราคาเริ่มที่จะถอยลงนะครับเป็นราคาเริ่มถอยลงในช่วงนี้นะครับในส่วนของราคา ข้าวนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ มาดูตรงนี้นะครับข้อมูลจาก สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสามนะครับ ตรงนี้เป็น ข้าวเปลือกนะครับมาดูราคา ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกเจ้าพันสุพรรณบุรีนะครับตรงนี้มาดูราคา ช่วงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ถ้าข้าวขอนแก่นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย แล้วก็ล่าสุด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับราคาเริ่มถอยลงนะครับ อำเภอราศีสลายจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับบาทต่อตันในช่วงต้นเดือนแล้วก็ น่าสนใจนะครับช่วงนี้ราคาขยับขึ้นนะครับในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย แล้วก็ล่าสุดนะครับ ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับ ยโสธรนะครับอำเภอเมืองยโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ตอนนี้ราคาคงที่นะครับ แล้วก็อำเภอสตึกบุรีรัมย์นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันตอนนี้ถอยลงมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อตันแต่ตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะเป็นราคาที่ถอยลงนะครับโซนไหนที่ราคาสูงแล้วก็ถอยลงนะครับแต่ว่าโซนไหนที่ราคายังต่ำอยู่ก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ นี่คือในส่วนของ ข้าวเปลือก เจ้าพันธุ์สุพรรณบุรีนะครับมาดูข้าวเปลือกเจ้า ขออภัยตรงนี้เป็นข้าวเปลือกเจ้าพันธุ์สุพรรณบุรีนะครับตรงนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับตรงนี้เป็นราคาข้าวหอมมะลิ ตรงนี้เป็นข้าวเปลือกเจ้าพันธุ์สุพรรณบุรีนะครับ ตลาดของโรงสีไฟโชครุ่งเรืองนะครับพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อตันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของโรงสีไฟโชครุ่งเรืองนะครับพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก คงที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่อตัน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทต่อตันนะครับ นี่คือภาพรวมของราคา แนวโน้มราคาข้าวในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาหกเจ็ดนะครับ จะเห็นเทรนด์ชัดเจนนะครับว่า ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงฤดูกาลที่ข้าวออกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะส่งผลต่อราคา ที่ทำให้ราคาข้าว ถอยลงได้นะครับ ประกอบกับปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของ ข้อมูลที่มีการ ทางด้านประเทศอินเดียนะครับซึ่งเป็นคู่แข่งหลักในการส่งออกข้าวของไทยเนี่ย ปรับเปลี่ยนมาตรการนะครับในปีที่แล้วเขามีมาตรการห้ามส่งออกข้าวบางชนิดนะครับแต่ปีนี้ ก็มีมาตรการให้ส่งออกได้เพราะฉะนั้นตลาดข้าวก็จะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นมานะครับ กับ กลับมาส่งออกข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของอินเดียปีที่แล้วไม่ได้มาส่งไม่ได้ส่งออกนะครับ แล้วก็ นี่นะครับปัจจัยลบต่างๆค่าเงินบาทนะครับ ผลผลิตข้าวทั่วโลกดีขึ้นนะครับสงครามเสี่ยงกระทบต้นทุนนะครับ ข้าวขาวเปรียบเทียบในช่วงมิถุนาหกเจ็ดนะครับ สองพันห้าสิบ บาท ข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งหมื่นหกร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ล่าสุดนะครับ เปรียบเทียบในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นว่าลดลงชัดเจนเลยนะครับราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกเจ้าความชื้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งแปด ถึง แปดพันห้าร้อย บาทนะครับจะเห็นว่าราคาลดลงได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่มาหนุนทำให้ราคาข้าวต่ำลงได้นะครับแต่ก็มีข่าวดีก็คือในเรื่องส่งออกข้าวเพิ่มขึ้นสต็อกโลกลดลงแต่ความต้องการสูงดันราคาข้าวทรงตัวนะครับก็เป็นปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนของราคาข้าวในช่วงนี้นะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจาก สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ แล้วก็กรมการค้าภายในนะครับ ที่มาแชร์ข้อมูลและสอเกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ